สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ maimuanglittledog ครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Hollow Knight part ที่ 16 กันแล้วนะครับ โอเคครับ หลังจาก part ที่แล้วที่ผมได้ทำการสู้กับบอสโลสคินนะครับ แล้วก็บอกว่าจะมาแก้แค้นภายใน EP นี้ ซึ่งผมว่าผมน่าจะตีเขาไม่ไหวนะ เราน่าจะต้องไปฟาร์มก่อนนะครับ เพราะว่าเขาอึดมากเลย โอเค แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้แค้นแน่อย่างน้อยผมต้องมีเครื่องรางนะครับ ใส่ได้มากกว่านี้ก่อน อันนี้เป็นทางใหม่นะ โอเค ไปไม่ได้นะครับ ฝั่งซ้ายไปได้ โอ้ ผมลืมเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนนะ โอเค เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรบอกเลยนะครับ เราไม่น่าสู้บอสละโอเคครับ ผมจะเอาอันนี้ออกนะ นี่ครับ แล้วก็แม่เหล็กดูดเงิน แล้วก็เลือดนะครับ อีกอันหนึ่งผมเอาเป็น อะไรดีนะ อันนี้ใส่ไม่ได้ แดด โอเค เอาไปนี้ก็ได้โอเค เราจะสำรวจต่อเลยนะครับ บนนี้ ทำไมตรงนี้มันขึ้นว่าผมมาสำรวจแล้วอ่ะโอเค ไปต่อนะครับ อันนี้เป็นทางตันแล้วแหละ เราสำรวจครบแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ฝั่งขวา Palace Ground โอเค ต่อเลยนะครับ ผมว่าผมจะเอานี้ออกนะ แล้วก็ อันนี้แล้วกัน ฝั่งข้างบนนะครับ แต่ว่าเราจะไปฝั่งขวาก่อน ลงไปข้างล่างได้นะ อันนี้ที่ใหม่นะครับ แล้ว Palace Ground เราไม่เคยมานะ โอ้ ตรวจสอบครับ มีศพอยู่ในชุดเกราะสีขาว เราสามารถตีได้ โอเค Hidden Station 300 บาทครับ เปิดสถานีใหม่ แน่นอนครับว่าต้องเปิดนะ เดี๋ยวเรามาอ่านโลเล็กๆน้อยๆนะครับ ของสถานีนี้กันดีกว่า โอ้ มีที่นั่งให้ด้วย อัปเดตแผนที่ใหม่ โอเคครับ แล้วสแต็กไม่มาสักทีอะ โอเคมาละ โอเคครับ ลงไปคุยนะ สถานีนี้มันคืออะไรกันแน่ มีอะไรซ่อนตัวอยู่ใต้กันสุดขอบโลกกันแน่ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ายังมีสแต็กเวย์ที่อยู่ลึกมากขนาดนี้ จนกระทั่งข้าได้ยินเสียงระฆัง เจ้าได้ค้นพบสิ่งที่น่าประหลาดแล้วเด็กน้อย ไม่ว่าข้าจะแก่มากแค่ไหน โลกใบนี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์แบบนี้อยู่เสมอ อยากจะเดินทางไปยังสแต็กเวย์แห่งนั้นแล้วหรือยังล่ะ แค่โดดขึ้นหลังข้าส่งสัญญาณ และพวกเราก็จะไปถึงที่นั่นทันทีเลย มีจุด save ใกล้ๆด้วยครับ ไม่แน่อาจจะเป็นบอสนะ ตัวเมื่อกี้ Palace Ground ตีแล้วครับ ลุย อ้าว เรามีเกาะนะเห็นไหมมีเกาะกันอยู่ บางทีดีมเนลเราอาจจะยังไม่ไหวปะ หรือว่าเราต้องอัปเกรด Essence ให้มากกว่านี้ก่อนครับ โอเคครับ ไหนๆเราก็พูดถึงเรื่อง Essence ละ ผมว่าผมจะไป Resting Ground กันนะครับ ไปอัปเกรด Essence กันก่อน ตอนนี้ครับผม ใกล้ๆนะ นี่ถึงละ สวัสดีเซีย ผู้ปกครองกลับมาแล้วเหรอ ไหนเอาดีมเนียวออกมาให้ข้าดูหน่อยสิ รวบรวมได้300 essence ใช่ ข้าเริ่มเห็นความฝันของอาณาจักรโบราณแห่งนี้ เริ่มเกาะติดเจ้าเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก ทำให้งานที่น่าเบื่อของข้าน่าสนใจมากขึ้น การเป็นผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้มันเป็นงานที่น่าเบื่อมาก แต่ข้าก็ไม่ควรที่จะบ่นออกมา เป็นผู้ดูแลหลุมศพและนำทางให้กับผู้ครอบครอง ถือเป็นการสำนึกผิดในกรรมเก่าที่ได้ก่อขึ้น บางสิ่งต้องมีการรักษาสมดุล เอาของเล็กๆน้อยๆนี่ไปใช้นะ เพื่อเป็นการตอบแทนความพยายามของเจ้า และกลับมาครั้งหน้าพร้อม500 essence เพลออ ว้าว ผมรู้ครับมันคืออะไร ทุกคนจำได้ไหม อ๋อ แต่ว่าผมจะยังไม่บอกนะว่ามันคืออะไรครับ <laughs> ไว้ผมพาไปให้ดู ถ้าทุกคนจำได้นะ โอเค เรากลับกันดีกว่าครับ เรามี King Station สวย โอเคครับ ผมลืมทางนะ ต้องตรงไปยาวๆเลย ลงข้างล่างด้วยเหรอ โอเค แต่ว่าไกลมากเลยนะ ไกลสุดๆ แต่ผมว่าคุ้มนะครับ ข้างบน ได้หลายบาทอยู่นะ ตัวพวกนี้ ไปต่อครับ เราต้องไป City of Tears ก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ตรง ถึงละ เมื่อกี้เราอยู่ King Station นะครับ โอ้ เรายังไม่ไป Waterway ยัง โอเคครับ ไหนเราก็ผ่านนะ ผมว่าผมจะไปขาย Artifact กัน มาดิ
Velmi Artrit.
ขายครับผม ได้200
Opal. Velmi Artrit.
แล้วก็200ครับ
Kachale Liasokin. Velmi Artrit.
แล้วก็453มันนะ
Kachale
1,350
Velmi Artrit.
ขายเลย
Opal. Velmi Artrit.
ตอนนี้เรามี
Kachale Liasokin.
เงินเยอะมากครับ
Helmadelka.
โอเค 2,153 นะ เมื่อกี้นะครับ เพลออนที่เราได้จากเซียเมื่อกี้ก็คือ เราสามารถเอาไปอัปเกรดได้ ก็คืออัปเกรดกรงเล็บของเรานะครับ ที่เราใช้ฟันอยู่ตอนนี้ อัปเกรดดาบครับ ฝั่งซ้าย โอ้โอ โอเคครับ เรื่อยๆ ถึงแล้ว หวัดดี
Ah, Lanjo Stunja.
กลับมาแล้วเหรอ ข้าเห็นนะว่าเจ้ามีเพลโอ แร่ชั้นดีหายาก ข้าขอแร่และเงินเพื่อตอบแทนความพยายามของข้า และข้าจะหลอมกรงเล็บของเจ้าให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ 800 มา แน่นอนนะครับว่าต้องเอา
Junsha.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้กรงเล็บบวก2ครับ
Garadel Akari.
ข้าเพิ่มช่องเอาไว้ในกรงเล็บของเจ้าแล้ว มันน่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และเจ้าจะพบว่ามันแข็งยิ่งกว่าเดิมด้วย เพิ่มช่องคืออะไรครับ เดี๋ยวนะครับ ดาบก็เหมือนเดิมนะ โอ้โอ ตอนนี้เราต้องเดินทางกลับนะครับ ซึ่งไกลมากเลย 1ที 2ที ปกติเรายิง เอ้ย เราตีตัวเดิน 4ทีนะครับ น่าจะเหลือ3ที โอ้ หนึ่ง สอง เดี๋ยวผมลองตีดูนะ 2 อ่ะ ตี2ทีเหรอ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับ หนึ่ง ยังหนึ่ง สอง สามที ก็ถือว่าแรงขึ้นนะ ผมลืมอ่านเลยว่าต่อไป เราต้องใช้อะไรมาอัปเกรด โอ้ ไว้แล้วกลับมาใหม่เดี๋ยวผมจะไปคุยใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขอกลับไปฝั่งเดิมกัน ไกลเหลือเกิน ตีสองทีนะ ตอนนี้ที่ผมจำทางได้คือฝั่งข้างบน เอ่ออ่ะ เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อนแล้วกัน โอเคครับถึงละ เอ๊ะไม่ใช่ชั้นนี้ไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ใช่ มีอีกชั้นหนึ่งนะ โอเค เราจะเดินทางไปยัง Hidden Station ต่อนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สำรวจเลย โอเค ต่อไปก็ลงข้างล่าง ข้ามแบบนะครับ อันนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่ามีเกาะอยู่ นี่ ตีไม่เข้า เราเข้าดีมเนียวไม่ได้นะครับ คุณว่าผมพร้อมไฟกับบอสตัวใหม่ไหม <laughs> คุณว่าผมพร้อมปะ เราตีแรงขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะไปลอง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยว เราสำรวจต่อนะครับ ไปไม่ได้ ตรวจสอบครับผม สิ่งมีชีวิตอันสูงศักดิ์คำเหล่านี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนของเจ้า ภาชนะอันบริสุทธิ์ของเราได้เสด็จขึ้นมาแล้ว นอกจากคำลวงแล้วก็ยังเป็นเศษความรู้สึกเสียใจ ที่ได้สร้างมันขึ้นมา พวกเราจะไม่เข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นอีกต่อไป เข้าไปไหนเนี่ย อ้าว นี่หรอครับเข้าไม่ได้ พวกเราจะไม่เข้าไปยังสถานที่นั้นอีกต่อไป โอเค รู้อย่างนี้ผมน่าจะลงมาก่อนนะ โอ้โอ ผมว่าตอนนี้เราน่าจะไหว ผมว่าน่าจะไหวนะ มาลองดูใหม่ครับ Lost Ken แต่ว่าเรา ไม่ได้ใช้ของ ต้องกลับไปก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเครื่องรางนะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์นะ เอาออก เอาออก เออว่ะหรือผมไม่ได้ใส่ดีมชิลเลยแพ้ เดี๋ยวผมเอาออกให้หมดก่อน คือผมอยากได้อันนี้ แล้วก็มนต์คาถา ไม่ใช่ ไม่ใช่ มนต์คาถาครับ อันนี้ มาลองดู เราอัปเกรด คูณน้ำเราบวก2นะครับ คิดว่าอาจจะไหว มา อีกรอบหนึ่ง มาแล้ววัยรุ่น มาเจอกันหน่อย โอเคครับ อันนี้เป็นทางลัดนะ ผมไปเจอมานี่เข้ามาเลย Lost Kin อุ้ย มันโดนนะเว้ย โอ้โห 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 เดี๋ยว ไม่ดีเลยเหรอ ทุกคน น่าจะมีอีกเทค <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยทุกคน สักที โห ผมพยายามมาก มาก โอเค มา798ครับ collect 600 essence โอเค ปราบได้แล้วทุกคน กลับเลยครับ ผมโฟกัสมาก คือตอนนี้ผมอัดมา1ชั่วโมง34นาทีนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้มันสั้นลงเพราะว่า มีฉากต่อสู้เมื่อกี้นะครับ กับไอเคน ไอคิน ไอคิน โอเค สำหรับ part นี้ผมก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวแล้ว <laughs> เสีย energy เยอะมาก โอเคครับสำหรับ part หน้าก็ รอก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย